เมื่อกี้เราเปิดไปแวบๆแล้วใช่ไหมฮะ ต้องบอกว่ามาแล้วนะฮะสำหรับปฏิทินจีนประจำปีนี้ เพราะว่าตรุษจีนวันที่อะไรนะฮะ20
20 ปลายๆไหม
20 20 21 22อะไรอย่างเงี้ยแหละช่วงนี้นะฮะต้องบอกว่าใกล้แล้วนะฮะสำหรับเทศกาลตรุษจีนนะฮะ
ซึ่งสถานีวิทยุไทยทีวี 4ช่อง
เนี่ยก็ไม่ได้ดูปฏิทินนะ
3นะคะก็เลยได้ร่วมกับกลุ่มอ้าว
ปฏิทินอยู่ตรงหน้าเราไม่ถามว่าปฏิแล้วตรุษจีนวันไหนตรุษจีนเป็นวันที่21นะฮะเพราะ21เป็นวันไหว้สิ้นปีเป็นวันละไหว้รับไฉสิงเอียะนะฮะเทพเจ้าแห่งโชคลาภแล้วก็เทศกาลตรุษจีนจริงๆก็คือวันที่22ตรงกับวันอาทิตย์นะฮะ
วันไหน คือ 20วันจ่าย21วันไหว้22วันเที่ยว ถ้าเรียกกันง่ายๆแบบนี้
ใช่
วันเที่ยวตรงกับวันอะไรวันอาทิตย์ วันไหว้ตรงกับวันเสาร์วันจ่ายตรงกับวันศุกร์นะคะ นี่คือปฏิทินจีนคือหลายคนชอบมากปฏิทินจีนช่อง3เพราะว่าอย่างเงี้ยค่ะ
มีหวยค่ะ มีหวยค่ะ
เธอ อย่าใช้คำว่าหวยมีเลขนำโชคเขาใช้ว่าเลขนำโชคแล้วก็มีบอกวันขึ้นวันขึ้นวันข้างขึ้นข้างแรมอะไรอย่างนี้
อ้าว ไม่แล้วก็อันนี้มันจะตรงหรือเปล่าวะก็มันหวยออกวันที่17มกราแต่อันนี้มันเขียนไว้ในวันที่16มกราเนี่ยถ้าฉันอ่านฉันจะมองเป็น
ทำไม เพราะว่า16มกราตรงกับวันครูเขาก็เลยจะเลื่อนให้
ใช่ 126ถ้าเห็นด้วยตาเปล่าถ้ามองลึกๆไปอีกก็จะเจอเลข
กลับหรือยัง
127กับก็เป็น9อะไรเนี่ย971 เอา
หนึ่ง
รวยเลยทีนี้
ฉันชอบ
นี่แหละ
เดี๋ยวฉันชอบทีมงานนะเขาวงมาให้เลยเขาทำแบบพล็อปมาให้เลย
เขาทำไว้ให้แล้วเนี่ยเธอมองไปอะไรอ่ะเธอมองไปเลขอะไร
ก็126ไง
อ๋อเนี่ยเห็นสิ่งสำคัญของปฏิทินจีนไม่ได้สนใจนะคะว่าใครขายขึ้นหน้าปกหรืออะไรปีนี้นะฮะสำคัญว่า
ข้างขึ้นข้างแรม
หวยในแต่ละงวดเลขอะไรนะฮะอ่ะ
ถ้าใช้ว่าเลขนำโชคอย่าใช้คำว่าหวย
ก็อย่างที่บอกไปนะฮะต้องบอกว่าได้ผู้ร่วมสนับสนุนการในการจัดทำกันเยอะมากใช่ไหมฮะ
ค่ะทั้งกลุ่มบริษัท Search นะคะกลุ่มบริษัท CAS บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัดแชมพูปิดผมขาว พาแคร์เบสซี่บริษัทห้างขายยาตราเสือดาวจำกัดฟิล์มกรองแสงลามิน่าบริษัทซอคอนแก่นฟู้ดจำกัดมหาชนและผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโคลอชัวก็จะทำปฏิทินจีนปี 2566 เขามีคอนเซปต์นะคะคอนเซปต์ก็คือส่งมอบความสุขและความเป็นสิริมงคลด้วยเครื่องดนตรีจีนนี่เป้าหมายสำคัญก็คือร่วมทำการกุศลกันสำหรับกิจกรรมบริจาคโลหิตของศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยเพราะว่าคนที่ไปบริจาคโลหิตเนี่ยเขาก็จะมอบปฏิทินให้เป็นของขวัญด้วย เป็นปฏิทินแขวนนะคะ แล้วก็ใครบอกว่าเขาไม่สนใจนักแสดงเขาสนใจสิผู้มีนักแสดงดาวรุ่งเยอะแยะเลย
ใช่นะฮะ
นะ ได้แก่เก้านพเก้าเซนสุภพงษ์จ๊อบทัชพลนะมีลูกคุณด้วย จูเนียร์กัดบัณฑิต ออกัสวชิรวิทย์พริมพริมา น้ำฟ้าธัญพัฒน์มิ้นท์รันรวี พีพีปุณปีดี และหลิงหลิงสิริลักษณ์เขาก็คัดมาแล้วว่าเป็นดาวรุ่งน้องใหม่ที่น่ารักสดใสนะคะ
10 ท่านด้วยกันนะฮะชาย 5 หญิง 5 นะฮะถ่ายหน้าปกปฏิทินจีนประจำปีนี้นะฮะ
เป็นชุดจีนทันสมัย แล้วก็อย่างที่บอกคอนเซ็ปต์ก็คือเครื่องดนตรีจีนก็คือมีประวัติน่าสนใจมาก แล้วก็มีความเป็นสิริมงคลนะ ไม่ว่าจะเป็นเอ้อหูกู่เจิง ตีจือหยางชิน ผีผาเป็นต้นบรรยากาศก็สนุกสนานนี่ ทุกคนพยายามจะเล่นเครื่องดนตรีกันนะคะ
ไปดูกันหน่อยต้องบอกว่าชุลมุนมากในการถ่ายปฏิทินจีนวันนั้นเพราะแต่ละคนก็ได้จับอุปกรณ์เครื่องดนตรีของแต่ละคนนะฮะ
นี่จ๊อบทัชพลเล่นเป็นเหรอ ถ้าดูแบบได้มากเลยนะ
ดูท่าจริงนะ ดูภาพบรรยากาศการถ่ายทำปฏิทินวันนั้นหน่อยฮะ
ลองหลายๆแบบค่ะไม่ใช่ การเล่นนะฮะตัวเอง แววตาลูก
อุ้ยสวยหล่อทุกคนเลยอะดูแบบทันสมัยดูเป็นจีนทันสมัยนะ แล้วก็ความพิเศษของปฏิทินชุดนี้ก็คือเป็นปฏิทินที่มีเสียง เป็นยังไงไม่ใช่ว่าเปิดมาแล้วมีเสียงดนตรีนะไม่ใช่เหมือนการ์ดปีใหม่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่เป็นเพราะปฏิทินชุดนี้มีการแต่งเพลงเพื่อใช้สำหรับปฏิทินโดยเฉพาะเลยค่ะ วิธีการก็คือสแกน QR code ในหน้าปฏิทินเพื่อฟังเพลงที่มีชื่อว่าจื้อโหย่อ้ายเตอะซื่อเจี้ยมิน่าเหรอให้ฉันอ่านท่อนนี้ แปลว่าขอให้โลกนี้มีแต่ความรักนะคะ ก็เป็นบทเพลงที่มีความหมายดี อวยพรให้ผู้ฟังเนี่ยเจอแต่เรื่องราวและสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต รวมถึงเครื่องดนตรีจีนที่นำมาบรรเลงเพลงในครั้งนี้ก็มีความหมายอันเป็นมงคลด้วยก็อย่างที่บอกว่าเขามีคอนเซปต์อยู่แล้วว่าส่งมอบความสุขและความเป็นสิริมงคลด้วยเครื่องดนตรีจีน จะมาแต่เครื่องดนตรีไม่ได้มาทั้งเพลงเลยค่ะ ซึ่งเพลงเนี่ยก็ได้รับความร่วมมือจากผู้เชี่ยวชาญในแวดวงดนตรีจีนโดยเฉพาะนะคะ เป็นทีมผลิตเพลงจีนคุณภาพค่ะ มีทั้งคุณอาชิตะอนันต์กวิน ผู้เชี่ยวชาญทางด้านดนตรีจีน มีประสบการณ์ในแวดวงดนตรีจีนมาอย่างยาวนาน แล้วก็ยังเป็นผู้ก่อตั้งศูนย์รวมดนตรีจีน SW Chinese Music Center ด้วยนะคะ แล้วก็โอมีเกียรติประวัติเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว ขั้นตอนการผลิตดนตรีจีนได้โปรดิวเซอร์อาจารย์วิรัตจรัสวรลักษณ์ ผลงานที่ผ่านมาก็เป็นผู้เรียบเรียงดนตรีจีนในเพลงพระราชาในนิทานเวอร์ชันภาษาจีนด้วยนะคะ และไฮไลท์สำคัญค่ะ การได้นักร้องเสียงละมุนอย่างคุณอิง ชิสาวิเศษกุล เธอเป็นเงาเสียงของเติ้งลี่จิน นี่ไงก็ต้องเป็นคนระดับนี้นะคะ มาร่วมขับร้องได้ โดยเธอเนี่ยมีชื่อเสียงมาจากการเข้าร่วมรายการ The Voice of China ฤดูกาลที่ 4 ในปี 2558 ค่ะ ก็มาขับร้องเพลงนี้นะคะ ยังไม่หมด เขาบอกว่าหน้ารายเดือนภายในปฏิทินยังสามารถสแกน QR code เพื่อรับฟังเสียงดนตรีจากเครื่องดนตรีจีนในแต่ละชนิดได้อีกด้วย คือใครเล่นเครื่องดนตรีอะไร ในหน้านั้นสแกนไปก็จะได้ยินเสียงของเครื่องดนตรีนั้นนะคะ ก็เรียกว่าเป็นการส่งมอบความสุขผ่านเสียงเพลงของปฏิทินจีน ประจำปี 2566 ค่ะ
แต่ต้องบอกว่าตอนนี้สแกนแล้วแต่ยังไม่ได้นะ
สแกนหรือยัง
เพราะว่าเพลงยังไม่เสร็จรอระบบอัปเดตนะฮะ
อ๋อ รอระบบอัปเดต อ๋อ
เดี๋ยวรอเสร็จสมบูรณ์เมื่อไหร่แล้ว เดี๋ยวจะได้รับฟังกันอย่างแน่นอนนะฮะ
ก็ถ้าไปอยู่ในมือคุณผู้ชมแล้วก็น่าจะได้เวลาแล้วเนาะน่าจะได้ฟัง่กัน
ใช
เพราะว่าจะแจกเหรอ จะแจกไหม
จะแจกไหมไม่แจกนะฮะเพราะนี้เราเอามานำเสนอกันก่อนอ่ะเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของเหล่าบรรดานักแสดงกันหน่อยถึงบรรยากาศในการถ่ายทำรวมถึงความพิเศษของปฏิทินจีนชุดนี้กันฮะ
เฮ้ย
ความรู้สึกพี่ก้าวเป็นไงก่อน
ใช่ต้องใช้ inner เยอะมาก แล้วของพี่เนี่ยโจทย์ยากคือตีมันตีจริงไม่ได้ เพราะว่าเสียงมันจะดังมาก ก็เลยต้องแบบใช้ท่าทางของคนอื่นยังมีจับแบบจับโน้ตจับอะไรคล้ายๆเออใช่นี่เดียวเลย
นี่เขาโซโล่เลยนะคนเนี้ย เขาโซโล่เลยนะ
เมื่อกี้ทำเสียง
ใช่
จากปาก
จริงเหรอ เขาบอกว่าถ้าเรามีความสุขเมื่อภาพออกไปมันจะมีความสุขตาม
มันจะออกทางแววตา
พอมีพวกเรา5คนใช่ไหมมันก็เลยมีแต่ความสุขเหมือนกับที่ทุกคนดูละครช่อง3ก็มีแต่ความสุข
ความพิเศษของปฏิทินนี้นะคะ ก็คือปฏิทินของพวกเราเนี่ยจะมี QR code ค่ะ ถ้าทุกคนได้ไปแล้วสามารถสแกน QR code นี้แล้วก็จะได้ฟังเสียงเพลงค่ะ เสียงเพลงจากเครื่องดนตรีของพวกเรานะคะ ซึ่งแบบไพเราะมากๆ อยากให้ลองกลับไปสแกนกันที่บ้านนะคะ ซึ่งเป็นเสียงเพลงที่เป็นมงคลมากๆ สามารถฟังได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ
ปฏิทินปีนี้นะครับก็สามารถรับได้ที่รายการของทางช่อง 3 นะครับ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือไปบริจาคเลือดที่สภากาชาดไทยครับ
恭喜发财，身体健康，开开心心。
แปลว่าอะไรคะ
อ๋อแปลว่า สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ มีความสุข ร่ำรวยทุกคนค่ะ
ค่ะก็ขอให้ทุกคนนะคะโชคดีแล้วก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะขอให้เริ่มต้น ประสบการณ์ใหม่ๆแล้วก็มีความทรงจำที่ดีค่ะ
อ่า
อืมสวยหล่อทุกคน
ใช่สวยนะฮะปฏิทินสวยมาก
ผม แบบว่า
หวีเปียกหวีเปียกจีนจีนผู้หญิงก็สวยนะแฟชั่นเก๋มากสวยหล่อนะ
จีนจีน จีนมีคน ผู้หญิงสวย นี่ใครนะนี่ใครนะ
มินลาลวีไงคะ
ไม่ผู้ชายสิ
โอ้ยน้องจูเนียร์โอ้กล้ามกล้ามกล้ามเออไม่ภาพ insert จูเนียร์มันเยอะจังอ่ะคนอื่นเขาไม่
นั่นเนี่ย
insert กันเหรอ
ก็เด็กใครอ่ะให้มันรู้ซะบ้าง
อ๋อเหรอฉันไม่ได้ทำเองค่ะทีมงานทำให้ค่ะ
ส่วน เรื่องนี้ต้องขยี้คืนนี้ก็จะมีเรื่องราวของจูเนียร์กับบัณฑิตเพราะว่าเป็นดาวรุ่งอีกหนึ่งคน
อ๋อเหรอ เออฝากด้วยนะฮะ
กับน้องริววชิรวิทย์นะ
ฝากด้วยนะฮะ
คิวละครแน่น7 วันทั้งสองคนเลยผู้จัดการเขาก็คงรับงานนอกให้ไม่ได้แล้วล่ะ
อ่ะ <laughs> อ่ะสำหรับ
หัวเราะหัวเราะแห้งมาก
ใครที่อยากได้ปฏิทินจีนแบบแขวนประจำปี 2566 ชุด ส่งมอบความสุขและความสิริมงคลด้วยเครื่องดนตรีจีนนี้นะคะ ต้องบอกว่าไว้เดี๋ยวมีโอกาสเราได้รับปฏิทินมาแล้ว เดี๋ยวเราจะแจกแฟนๆรายการผ่านทางหน้าจออย่างแน่นอนนะฮะแต่ถ้าใครที่อยากได้แล้วแบบวิฉันต้องได้ฉันต้องไปชัวร์ไม่อยากจะมาลุ้นแล้ว
อ่า อ่า
ก็คือนี่นะฮะไปร่วมบริจาคโลหิตที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ ภาคบริการโลหิตแห่งชาติ 12 แห่งทั่วประเทศเลยนะฮะทั้งที่กรุงเทพแล้วก็อีก 12 แห่งทั่วประเทศ
ค่ะ
แล้วก็หน่วยรับบริจาคโลหิตประจำที่ 7 แห่งก็คือหลายที่ทั่วประเทศเลยนะฮะระหว่างวันที่
ค่ะ
20 ถึง 22 มกราคมนี้นะฮะก็จะได้รับปฏิทินชุดนี้เป็นของที่ระลึกเพื่อเป็นการขอบคุณในโอกาสปีใหม่แล้วก็ตรุษจีนด้วยนะฮะ
อย่างที่บอกค่ะว่าเป็นปฏิทินมีเสียงเขามีเพลงด้วยถ้าสแกน QR code เพลงชื่ออะไร
โหยากเลย
จื้อโหยวอ้ายเตอะซื่อเจี้ยขอให้โลกนี้มีแต่ความรักนะคะเป็นการส่งมอบความรักความสุขให้กับแฟนๆทุกท่านด้วยแล้วก็รวมถึงให้กับผู้ที่ไปร่วมทำบุญทำกุศลด้วยการบริจาคโลหิตกันด้วยก็เรียกว่าทุกปีนะที่เราจะมีปฏิทินจีนอย่างนี้มอบให้กับผู้ที่ไปร่วมบริจาคโลหิตทำบุญทำกุศลกันนะคะ
ก็ฝากติดตามกันด้วยนะฮะ เดี๋ยวรายการของเราจะแจกวันไหนค่อยมาลุ้นกันละกัน ค่อยมาลุ้นค่อยมาติดตามกันวันนี้ถือว่ามานำเสนอให้ได้ทราบกันก่อนว่าเรามีปฏิทินจีนนะแล้วเดี๋ยวเราจะแจกนะอะไรอย่างนี้นะฮะ
อ่า เอ้ยเอาจริงผมดิฉันก็เข้ากันได้กับชุดปฏิทินจีนนะ
เออเธอไปถ่าย